การรถไฟแห่งประเทศไทยนะเร่งรัดพัฒนาโครงการก่อสร้างรถไฟทางไกลทางคู่และก็รถไฟความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อยกระดับการเดินทางคนไทยฮะและที่สำคัญก็เป็นหัวใจการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศลดต้นทุนในการขนส่งโดยรถยนต์ล่าสุดนี้นะครับความคืบหน้าโครงการเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินงานภายใต้นโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากถนนสู่ระบบรางซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่าพร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อยกระดับคุณภาพการเดินทางระบบรางอย่างต่อเนื่องตอบรับยุทธศาสตร์ชาติในด้านการคมนาคมขนส่งที่เน้นการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่กำหนดให้ระบบรางเป็นแกนหลักในการเดินทางและขนส่งของประเทศ โดยนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าในปัจจุบันการรถไฟมีโครงข่ายทางรถไฟกว่า 4,814 กิโลเมตรและก่อสร้างรถไฟทางคู่เพิ่มเติมพร้อมใช้งานแล้วรวมถึงโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่สำคัญการรถไฟยังเร่งเพิ่มศักยภาพการขนส่งทางรางด้วยการปรับปรุงรางขยายทางให้เป็นทางคู่เพื่อให้ทำความเร็วได้มากขึ้นลดเวลาเดินทางรองรับจำนวนผู้โดยสารและปริมาณการขนส่งสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต โดยโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนอีก 5 เส้นทางที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยคาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี 2565 ขณะที่รถไฟทางคู่ระยะที่ 2 อีก 7 เส้นทางระยะทาง 1,479 กิโลเมตรอยู่ระหว่างเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการ นอกจากนี้ยังเร่งรัดก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยโดยมีแผนการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 3 ระยะคือระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาวโดยระยะเร่งด่วนสายสำคัญคือรถไฟความเร็วสูงระยะเร่งด่วนช่วงกรุงเทพนครราชสีมาล่าสุดก่อสร้างแล้วเสร็จ 1 สัญญาช่วงกลางดงปางอโศกรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินช่วงดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาระยองรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพพิษณุโลกและช่วงนครราชสีมาหนองคายส่วนระยะกลางและระยะยาวอยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียดโครงการเมื่อการก่อสร้างรถไฟทางคู่โครงข่ายรถไฟทั้งทางไกลและรถไฟความเร็วสูงขยายเส้นทางครอบคลุมทุกพื้นที่ของไทยแล้วนอกจากจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายย่นระยะเวลาการเดินทางแล้วยังช่วยสร้างโอกาสพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้กับชุมชนเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้ายกระดับให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ของภูมิภาคได้อย่างยั่งยืน
ทีนี้การรถไฟเขามีการพัฒนาเชิงพาณิชย์กับที่ดินที่อยู่รอบๆของตัวสถานีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีกลางบางซื่อเนี่ยนะครับล่าสุดก็จะเปิดสถานีกลางบางซื่อจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครับครั้งที่ 50 นะฮะโดยจะเริ่มวันที่ 6 มีนาถึง 6 เมษายน 1 เดือนเต็มๆนะเดินทางสะดวกทั้งรถไฟฟ้าและรถส่วนตัวที่จอดรถกว่า 1,700 คันนะครับและทั้งหมดนี้